อืม
ศิษย์พี่ทั้งสอง
อืม
นี่คิดจะตัดหัวกันเลยเหรอ ล้อเล่นแรงเกินไปแล้วนะ
ไม่ใช่ประสงค์พวกข้าหรอกอาจารย์บอกว่าไม่สบายจะให้พวกข้าตัดหัวเจ้าให้ได้
เออคือ
อืม
เออ
อุตส่าห์มีคนหล่อมาทั้งทีตัดหัวไปแบบนี้น่าเสียดายแย่
นั่นนะส
อืมิ ถ้างั้นพวกเราตัดช้าๆค่อยๆตัด
แบบนั้นก็เจ็บแย่สิ
อืม
มิสู้เราใช้เลื่อยเอา
อ๋อ
เลื่อยสักร้อยทีก็ไม่ตายหรอกมั้ง
อ๋อ
แถมยังดูต่อได้อีกสองวันด้วย
ถ้างั้นเราเลื่อยจากล่างขึ้นบนจะได้ตายช้าๆ
ฮะมีเหตุผลนะ
เจ้าสำนักฮวา
เอาแหละ
ฮะข้าเป็นทูตที่ถูกส่งมาข้ามาซ่อมประตูให้กับพวกท่านนะ
ทำให้มันหุบปากซะ
เออเออคือเจ้าสำนักฮวาเราคุยกันดีๆก็ได้เรื่องนี้โอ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 ้
เจ้าค่ะ อืม อืม
หลังจากนี้หนึ่งก้านธูปประหารมันซะเส้นประตูสำนัก
เจ้าค่ะ
หืม
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง